ไปจะไล่แขกเขาว่าแกงถูก
มันเป็นตัวเขาเลยเส้นเลยเด้อเขาบอก
อืม
บอก
จะอีหยังยกมือมันนี่ก็ได้ละเพื่อละปะ
ไม่เหลือเราต้องเส้นนี้เลย
แล้วแล้วไปแล้วเพื่อนเพื่อนขึ้นไปเส้นซื้อประจำมือถึงเจ้าแล้วเทียบบ่เส้นหมด
อืม
เขาเส้น
เส้นเขา
เขาเส้น
ดี จ้าง
เหลือตัวตัว
ตะกี้จ้างที่นี่จ้างกันเนาะ
หรือจะไม่ตำรวจทั่ว
แม่มาจากแบบเมือง
นี่เพื่อนเพื่อน เรา
ไม่ใช่ว่าอะไรแล้วอันตัวนั้นนั่นเนี่ย
แล้วเป็นโรคแก่
แต่ว่าเขาเราใช้เกิดแล้ว เราหนึ่งของเลยมึง
เราไม่ได้มาจากบ้านเรา
ซื้อว่าไง
เอาก็ปฏิไป
เป็นความสุขที่หาได้ยากมากนะครับ เน็ตตกนี่หว่าเฮ้ย เน็ตตก ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เน็ตมันตกนะครับเมื่อกี้
ฮัลโหล
ขอโทษนะครับที่เน็ตมันตกเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ หายแล้วค่ะหายแล้ว ค่ะ
มีการเปิดพัดลมให้หนูดาวด้วยให้แม่แป้งด้วยนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมาก
ค่ะ
เป็นภาพที่อบอุ่นมากนะครับ
ค่ะ
ต้องขออภัยนะครับก่อนหน้านี้ผมลงคลิปVDO ไปนะครับ
ค่ะ
ก็พอดีเห็น
ค่ะ
แม่แป้งกับหนูดาวนอนร่วมกันเลยผมอยากไลฟ์สดให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับช่วงบรรยากาศแม่กับลูกความอบอุ่น สบายมากครับ เอฟ ซี หลายๆท่านหลายๆคนจะอดอิจฉาหนูดาวกับแม่แป้งนะครับมีพัดลมเปิดพัดลมให้ด้วยนะครับ อยากดูใกล้ๆไหมครับ
ไม่ร้อนค่ะ
ตัวเป็นคนทาง ถามเจ้า
หมอหมอหมอมาแล้วค่ะแต่น้องดีขึ้นมากแล้วค่ะ
เดี๋ยวตื่นขึ้นมาก็ตอนเย็นนะครับตอนหัวค่ำเดี๋ยวผมจะอัปเดตไลฟ์สดให้
ยังไทยให้
ให้เห็นนะครับว่าหนูดาวเรา
อ๋อก็ไม่มีก็ไม่มี
หลังจากที่นอนพักผ่อนกับแม่นะครับก็จะปล่อยให้วิ่งเล่นนะครับ จะเห็นช่วงบรรยากาศ เก่าๆนะครับจะเห็นนะครับ เห็นหนูดาววิ่งเล่นนะครับ
เนาะ
ตื่นขึ้นมาสงสัยจะปล้นเสบียงมั้ง
เนื่องจากน้อง น้องน้องถ่ายแล้วก็ตัวเอง
มีแม่ลีนะครับแม่ลีแกเปิดให้ ไม่ ฮะ เห็นหนูดาวกับแม่แป้งนอนหลับสบาย แล้วแม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี นอนหลับหรือยังครับ งอได้แล้วครับงอได้แล้วครับ ขาหน้างอได้แล้วครับ ไม่ยืดยืดตึงเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ หนูดาวนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ หนูดาวตื่นขึ้นมาเขาจะเดิน เหมือนเดิมไหมครับ
เมื่อไหร่คุณค่ะ มันมาตั้งแต่คุณสิเห็นกูเห็นอยู่ได้เห็น เห็นเหล็กอยู่เด้ เห็นเหล็ก บอกว่าเหล็กแต่หมอน่ะเหล็กเหล็กเหล็กว่างน่ะเห็นอยู่
เพิ่งนอนไม่ ไม่นานครับ มีเคอรี่นะครับ ที่ผมลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับ มีเคอรี่มาแกมาส่งของนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ส่งขนมแล้วก็ เป็นน้ำยา ผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับ แม่ดาวแม่ดาวเป็นคนอ่านนะครับ กับพ่อแก้วตานะครับ เป็นคนรีวิวให้ ผมเป็นคนถ่าย ก็นอนได้สักพักแล้วครับ ต้องขออภัยในเสียงลมด้วยนะครับ มีลมแทรกเข้ามา
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม นะ เดี๋ยวกูขายหน้าให้ได้ละสองล้าน
ก็พอดี ลูกดาวกับแม่แป้งนอนนะครับ ผมไม่กล้าใช้เสียงนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศ ครัวแม่แม่ช้างนะครับครอบครัว ควานช้างนะครับ ดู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 นะครับ ดูชมบรรยากาศครับแม่บ้านครับแม่บ้านกินข้าว แซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไลฟ์สดนะครับ ผมตอนตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่นะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ชมชมบรรยากาศนะครับ เอาคนเอาคนเสื้อเหลืองๆใครนี่ ไปเปิดพัดลม
ไม่รู้
ไปเปิด
เหลืองไหนคะเหลืองไหนคะ
โอ้ไปเปิดพัดลมให้ช้างไปเปิดทำไม โอ้โห
เปิดพัดเปิดพัดลมให้คนคนไปถ่ายคลิป
โอ้เปิดพัดลมให้คนถ่ายคลิป ก็จะให้เห็นเมนูอาหารชาวบ้านนะครับ
ตำบักหุ่งฝีมือพ่ออูด
ฮะ
แซ่บเลยตำบักหุ่ง้ฝีมือพ่ออูด
โอ อ่า นะครับ
โอเคโอเค
น้ำตาไหล
แค่นี้แหละ
กินข้าวด้วยกันนะครับ ก็หลังจากที่เราเหนื่อยกันมาสามวันสามคืนนะครับก็มาร่วมกินข้าวกันด้วยกันนะครับ
ขาย เด็กอยู่หลังบ้านเด็กกันเฮ็ดร้านเขานั่นแหละขาย
อ่า
มันมื้อนั้นเห็นอยู่มื้อมื้อแม่มาแต่
แม่ดาวคือเบื่อนี้ซี่กินข้าวแน่นี่
ต้นบุรี ก ำลังแซ่บค่ะมาเด้อค่ะมา
โอ้
ตำบักหุ่ง
เจ้าสิอ้วนคือหมูดาวเลยนี่
กำลังกำลังกำลังได้กินค่ะลูกชายกำลังหาย กำลังมีอารมณ์กินข้าว
เอ ก็พอใจดีเนาะ ใจดีกำลังเพิ่ง แต่กินใจชื่นขึ้นมา
ใจชื้นขึ้นมาแล้วค่ะ
ไปเราไปดูหมูดาวเราต่อ เดี๋ยวไปให้ บอกเสือ เดี๋ยวมันตดใส่ใส่บอกเสือครับบอกเสือมันไปแล้วพาไอ้ไอ้ไอ้จานเอ็มไปไหนวะ อู้ตดแล้วครับตดแล้ว
เอาไป
เดี๋ยวไปให้ดาวตดให้ เอฟ ซี ได้ฟังเสียงก่อนต้องขอโทษด้วยนะครับที่พูดจาออกไป
ช่วงยี่สิบบาทตลอด
ก็ก่อนหน้านี้นะครับมีช่องของเลิศลักษณ์นะครับเป็นคนถ่ายคลิป ก็ไปติดตามให้แกด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้ช่องของเลิศลักษณ์แล้วก็ช่องแม่หางดีนะครับแก เป็นคนถ่ายไว้ก็ไปติดตามคลิปเป็นกำลังใจให้แกได้นะครับ
เป็นมาถึงแป้งที่ดูแลลูกชายให้เรา
พี่เดือนครับเดี๋ยวให้ดูพี่เดือนครับ ก็มองพี่มองแม่กับ น้องนะครับนู่นครับพี่เดือนครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับจะเอาพี่เดือนมาอยู่ด้วยคงไม่ได้นะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับ
ขายอย่างนี้เรื่องจะละ
ก็มีหญ้านะครับมีหญ้าผมก็โยนหญ้าไว้ให้นะครับ
กินแล้ว กินนี้เลย
ผลเลือดนะครับผลเลือดที่คุณหมอมานะครับ ท่านยังเอาไปเข้าห้องแลบนะครับยังไม่รู้ผลนะครับ ถ้าออกมาเดี๋ยวผมแจ้งนะครับเดี๋ยวผมแจ้ง ครับบอกอยู่ครับบอกพี่เดือนอยู่ครับเขาก็ห่วงน้องเหมือนกันครับ ถ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ชมไลฟ์สดผมตอนนี้นะครับขอให้พวกท่านไปพักผ่อนได้นะครับ ก็สบายใจได้ขึ้นมาบ้างนะครับ พักผ่อนได้เลยครับตอนนี้ ให้คะแนนไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเราหายดีแล้วปกติดีแล้ว เหลือแต่ หนูดาวตื่นขึ้นมาเขาจะเดินแบบเหมือนเดิมไหม
เดือนประจำที่คุณบอกนี้เสีย บอกว่าตอนตอนตอนตาย
ดูพี่หลงมีพี่หลงพี่หลงไม่รู้ว่าพี่หลงไปไหนแล้ววันนี้ ครับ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 เดี๋ยวผมเอาไปให้ครับผมผมก็ให้เรื่อยๆครับพี่เดือนผมก็รักและห่วงใยเหมือนกันครับ อ่าโทษนะครับเดี๋ยวผมไปเอาอ้อยให้พี่เดือนนะครับ ว่าแม่แป้งกับ หนูดาวยังกินอ้อยไม่ได้นะครับเพราะว่าหนูดาวมาอยู่กับแม่แป้งนะครับ โทษนะครับโทษโทษโทษนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่เห็นพี่เดือนเราใส่สองขานะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องเซฟนะครับช้างวัยรุ่นครับเร็วเดือนเร็วครับ อ่า ก็ถ้า หนูดาวเราหายดีเป็นปกตินะครับผมก็จะให้น้องเสือนะครับเอาชื่นใจมาอีกครั้งนะครับ ถ้าน้องเสือเขาไม่ว่างผมก็จะเอา พี่เดือนไปหาชื่นใจนะครับพอให้ พี่เดือนของเรามีเพื่อนนะครับมีเพื่อน ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากก็ผมก็นอนเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากนะครับที่รักเป็นห่วงผม ก็เออลืมบอกนะครับ เอฟ ซี ครับมี เอฟ ซี ที่ผู้ใจบุญนะครับส่งนมมาให้นะครับให้อุ้มบุญให้เลิศรัก แล้วก็ให้ปีใหม่ ก็วันนี้ก็จะได้แบ่งๆกันไปให้กินนะครับกำลังนม นมที่ท่านส่งมาให้นะครับผมก็จะแบ่งเพื่อนๆนะครับชาวช้าง อ๋อตื่นแล้ว
แต่ว่าโอ้มันมีน้ำมันอยู่นี่เรียกมาแต่ว่าเปา เรียกมาแต่ว่าเปานี่ก็เรียกมาแต่มันอยู่ มสองคน
เขารู้ไม่มีมาได้
เอากัน
ได้ลูกคน ได้หลาน
เอากันทำนี้ไป หายขึ้นไปขึ้นหนึ่งสองขึ้นไปนั่งหา นั่งหาบ้านพ่อนั่งหา
ก็ช่วงนี้ก็พายุกำลังเพิ่งจะเข้านะครับ มี ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับ
อืม เขาบอกว่า
ครับครับผมแบ่งขนมให้ พ่อแก้วตานะครับ มีขนมมากับอะไรนี่เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ก็เมื่อกี้ผมก็แบ่งให้นะครับ พอดี ผมถ่ายคลิปพอดีก็ พ่อแก้วตาแกมาเจอพอดีนะครับ มาเยี่ยม เนี่ยผมไม่รู้นะครับ นี่เป็นแบบนี้ครับ ก็จะแบ่งแบ่งให้ทุกคนนะครับ
แม่
เนี่ยครับเป็นแบบนี้ครับ
ไปถามข่อยว่ามันยังนี้ ไม่ได้ข่าวว่าคุณตั้งนี่ผมหมู
เป็นน้ำยานางสกัดฤทธิ์เย็นนะครับ ลด และขับความร้อนออกจากร่างกายช่วยลดการ ริ้วรอยก่อนวัย ช่วยบรรเทาอาการ โอ้ย อาการแก๊สเบาหวานคอเลสเตอรอลลดความ ดัน โอ้ ก็จะให้ช้างกินนะ นะครับ ผมก็จะแบ่งแบ่งให้ชาวช้างนะครับเผื่อ เผื่อนะครับเผื่อเผื่อเกิดเรื่องฉุกเฉินนะครับ กับช้างน้อยหรือว่าช้างโตก็
ไปเลยลูกชายจะตื่น
โอ้โทษโทษนะครับ แบตเตอรี่หมด ก็พอได้ใช้
ใจพอ
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับเขาท่านส่งมาให้นะครับ เพราะแบตไม้กันสั่นผมหมดครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ต้องปิดไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับ พอดี ไม้กันสั่นผมหมดแบตครับ มือมันจะไม่นิ่งนะครับ มันก็สั่นๆขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้กับหนูดาว รักเรนดูหนูดาวเอ็นดูในครอบครัวชาวช้างเอ็นดู ในครอบครัวของผมนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี รักและเป็นห่วงจากครอบครัวดาวเคียงเดือนนะครับ หลังจากที่ทุกพวกท่านที่เสียสละเวลาได้ดูคลิปดูไลฟ์สดของผมช่วงเวลาสามวันที่ผ่านมา ก็ พักผ่อนด้วยนะครับ รักและห่วงใยจากบ้านดาวเคียงเดือนนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเพียงไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณอุ้ยจะจะโทษโทษนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ